俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 37 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตพลัง แล้วก็เราจะมาปลุกพลังที่เราหลับไหลไว้อยู่นะฮะ ซึ่งจะอยู่ที่รูนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ปลดตรงนี้ฮะ ตัวอย่างเลื่อนขั้นตรงนี้ พลังเรามาอัปเดตก่อนที่เราจะ ทะยานพลังขึ้น 2 ล้านกันดีกว่า ตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่ 96 นะครับ พลัง 1,740,000 นะฮะ แล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่ 33 นะฮะ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ 119 ครับ แล้วก็กิวอันดับ 3 ลานประลองอยู่ที่ 122 ฮะ แล้วก็ดวลเรียวไทม์แต้มอยู่ตอนนี้อยู่ 932 ครับผม โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมีการ ปลุกพลังของรูนนะฮะ ปลุกพลังรูน แล้วก็เปิด ของทองนะฮะ ซึ่ง มีอยู่ 1 ชิ้น ขอให้ได้ของดีๆสักชิ้นเถอะ ใจผมมาอยากได้ นักบวช speed นะฮะ นักบวชความเร็ว ที่ความเร็วก็ได้โจมตีความเร็วก็ได้ขอเป็นกางเกงกับ หมวกนะฮะ จะมาเปลี่ยนให้โซนิกคือ ถ้าโซนิกขึ้น 5 ดาวแล้วอ่ะ มันจะ buff ความเร็วฮะ นี่ครับ passive เขา ซึ่งผมไม่มีตัว buff ความเร็วอื่นไง เพราะว่าถ้าผมเล่นรอเด็ก ก็อีกนานเลยกว่าจะมีตัว เด็กตัวต่อไปที่จะเอาก็คือราชาทะเลลึกครับ เอาไปแบกฝั่งปีศาจ เอาเด็กมาเป็นโล่ให้ฝั่งฮีโร่ฮะ แล้วก็เอาราชาทะเล มาฝั่งปีศาจ ก็คือมันก็จะดองประมาณนี้ฮะ ถ้าคำนวณแล้วก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะได้ โอเค เรามาดูกันครับว่า อันนี้เปิดสนามเพิ่มความเร็ว 15% แก่ตนเองนะฮะ แล้วก็ของเพื่อนในทีมแนวนอนของค่าความเร็วของโซนิก 90% นะฮะ อันนี้ก็จะ เร่ง turn ขึ้นมาเลย เพื่อนในแถวเดียวกันนะฮะ 90% ค่อนข้างที่จะไวนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ความเร็วของโซนิกไง โอเค งั้นเรามาดูการปลุกพลังกันเลยดีกว่า <laughs> เห็นพลังค่าน้อยสินะ อยู่อันดับที่ 96 อย่างนั้นเลย โอเค เราปลุกพลังกันดีกว่า เปิดใช้งานก่อนเลยครับ บวกมา 9,500 ครับ ต่อด้วยอัพพวกนี้ไปก่อน อัพเป็นเชิงไปก่อนนะฮะ เลเวล 1 ครับ นี่อะไรคมแฝกพลังเลเวล1ครับ มีอะไรให้บวกอีกไหม ใส่หินตรงนี้ก่อน แผ่นสลักคมแฝกชัยชนะ2ครับ ใส่เข้าไป ตีมันเข้าไป แล้วก็แผ่นสลักคมแฝกชัยชนะ3ครับ ใส่เข้าไป นี่สะท้อน3ครับบวกอีก500โอเคกดเข้าไปใหม่ ปึ๊บกดเข้าที่ตรงนี้ฮะตัวอย่างเลื่อนขั้นนะฮะ เรามาดูกันว่า มันจะเลื่อนขั้นเท่าไหร่3 2 1ไป 19,000น้ำตาจะไหล ไม่ใช่ครับความจริงอยู่ตรงนี้ ปั๊บ 380,000ครับ แลกไม่ทันครับ กิจกรรมกรียุคคือโดนเหลี่ยมแลกทันไหมแลกไม่ทันฮะ เนี่ยก็มันยังบอกว่ามันยังนับถอยหลังอยู่เลยแต่ผมแลกไม่ได้อ้าวแลกได้นี่หว่า แลกเลยแลกได้แลกเลยเพราะแลกตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเก็บไม่ทันนะฮะโอเคตกใจหมดคิดว่าแลกไม่ได้ ส่วนที่เหลือ300เอาอะไรดี นี้พลังโจมตีของตัวละครทั้งทีมบวก 10% ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้แลกไป แลกไม่ได้โอเค แลกไม่ได้ก็แลกไม่ได้ โอเค เรามาใส่ตรงนี้อีก ฝังตรงนี้ บวกอีกเท่าไหร่ 390,000ครับตอนนี้พลังเราขึ้นมาเป็น 2,500,000 แล้วฮะ อ่ะตรงนี้มีอะไรก็ใส่ไป <laughs> พลังของพี่ทะยานขึ้นมาแล้วนะ จะเบียวไปไหนก่อน เอาโลกอะไรเนี่ย ก็ใส่ไปสิ ตีบวกอัพให้หมดครับ แล้วเราก็มาอัปเดตพลังเราอีกทีนึงว่าเราพลังเท่าไหร่ โอเคเอาคร่าวๆไปก่อน อันนี้มีอะไรให้ทำไหมไม่มีไม่ได้ซื้อไว้เหรอ นี่ตรงนี้นะครับ60เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะดาวลุงเหรอเรียกว่าดาวผมเรียกว่าดาวลุงแล้วกัน นี่ก็ใส่บวกเยอะ แนมมายา ตรงนี้ก็มีให้นะฮะ แต่ก็ยังแลกไม่ได้ เก็บไว้ก่อน จริงๆเนี่ยผมใส่ตรงนี้ได้อีกนะ แลกแล้วมาใส่ได้อีกนะเนี่ย แต่เอาไว้ก่อนฮะ โอเคเรามาดูพลังเราทะยานขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว อยู่อันดับที่ 55 ครับ ตอนนี้พลังผมทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ 55 แล้วครับ พลัง 2,500,000 ครับผม แต่ถามว่าตัวละครเก่งขึ้นไหมก็เก่งขึ้น นิดนึง ไม่ได้เยอะ โอเคเราไปดูบ้านเรา นี้ก็เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วก็เอามา ซึ่งตัวนี้ใช้ตั๋วม่วงนะฮะไม่ใช่ตั๋วม่วงใช้ดาวม่วงนะฮะ ใส่ไป อย่างรวดเร็ว ฝึกฝนตอนนี้ผมฝึกฝนจนแบบ จนมัน <laughs> จนมันไม่เต็มมันไม่เต็มนะแต่ผมฝึกฝนจนแบบ ไอ้นี่มันหมดแล้วอะ สมุดมันหมดอะ ดูช่วงแรกๆคือที่ผมทำไว้คือ208ก็ยังไม่เต็มอะเนี่ย208เต็ม100เนี่ย คือค่อนข้างที่จะแย่ครับผม ใช้เงินเยอะมากกับตรงนี้ พลังขึ้นมาทะยานขึ้นมาแล้ว ปลดปล่อยพลังสวัสดิกะเป็นไงเบียวไหม เงินไม่พออย่างนั้นเหรอ ตีไปเลยจริงๆจะรอเวล80นะรอเก็บดองไว้เวล80ค่อยกดทีเดียว 80น่าจะได้เป็นล้านหรือเปล่าเป็นล้านแหละ ตอนนี้เอาไปทำอะไรได้ ศูนย์ฝึก ตรงนี้เอาวางไว้ก่อนแล้วกันฝึกก่อน ตัวนี้ก็จะได้อีก ตัวนี้มันจะได้ทยอยค่อยๆทยอยได้เหมือนบ้านนะแต่ตรงนี้ค่อนข้างใช้เงินเยอะเยอะกว่าค่อนข้าง ประมาณ5เท่าถึง10เท่าได้เลย มีเงินแล้วก็ค่อยๆอัพเอา เนี่ย อัพ passive นี่จะได้เยอะมาก แต่มันก็ต้องอัพไล่มาไง กดทีละ 20,000 อย่างเงี้ยอัพทีละ 40,000 อย่างเงี้ยโอ้ตาย เพิ่มทีละพัน หมดมีเป็นล้านหมดเป็นล้าน ใช้ไปให้หมดเลยแล้วกัน ได้ 300,000 ได้ถึงล้านไม่ถึงดิ ถ้าเจอเลเวล3มันก็จะได้ประมาณ เดานะฮะนี่การเดาเวล10มันได้ประมาณ 500,000 กว่า พลังค่อยๆทะยานขึ้น หรือว่าเราจะดองเงินไว้ดีวะ ตรงนี้ก็ได้พลังค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ตรงนี้ต้องการ8อันเหรอ ต้องการรูบิก8อัน ผมมีกี่อัน ชนะไหม ตัวนี่โศกังมากเลย ไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีอาชูล่าคาบูโตะนี่พลังจะถึงขนาดนี้ไหม ถามใจเธอดู แบกจริงแบกจัง แบกอยู่ตัวเดียว <laughs> กดข้ามไปเลยครับ เสียล่ำเสียลา สู้ไปจนกว่าจะไม่ไหว ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะในการอัพบ้านกับอะไรพวกนี้ แต่ผมจริงๆแล้วเวลาผู้เล่นใหม่อ่ะ ผมแนะนำให้ปั้นฮีโร่เลยนะ ไอจีนอนเนี่ย มันจะไปได้ไกลมากเลย แล้วไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลย แต่ถ้าดวงดีหน่อยแบบ อย่างผมเนี่ย ผมเปิดตัวนี้นะ ผมเปิดทัตสึมากิอ่ะ ผมเคยพูดไปแล้วแหละ ในคลิปไหนไม่รู้จำไม่ได้ ผมเปิดไป70โลมั้ง 70โล ก็คือ70ใบอ่ะ เปิดไปอ่ะ ไม่ออกสักแอะ SSR ไม่ออกเลย ตอนก่อนที่จะมาทัตสึมากิ2ก็จะเป็นเกโลใช่ไหม เกโลผมเปิดไป60ถึง80ใบนี่แหละ ไม่ออก ผมนี่โคตรเกลือเลย ผมนี่อย่างท่อ แต่ผมก็ยังเล่นต่อ แต่ผมมาดวงดีกับไอ้ตั๋วม่วงไง ตั๋วม่วงได้อาชูล่าคาบูโตะมาไง ผมก็เลยก็อย่างนั้นก็ได้ตัวแบกมา แต่มันก็แบกได้จริงอ่ะ ถ้าเราปั้นให้มันถึงกว่านี้ คือยืนสะท้อนไปเถอะ แต่ฝั่งตรงข้ามคือตัว UR หมดแล้วไง <laughs> ฝั่งตรงข้ามคือตัว UR หมดแล้ว เขาก็ซัดเราเป็นขี้เลยทีนี้ โอ้โห ชนะรัวๆ ตั้งแต่พลังอัพก่อนอันนี้คือมันสู้ไม่ไหวเลยนะฮะ ผมก็กดข้ามรัวๆ <laughs> จนกว่ามันจะไม่ไหวอะ เฮ้ย แปลกๆ พลังขึ้นแล้วนายเก่งขนาดนั้นเลยหรือ เดี๋ยวเราจะไปลองกับหัวกิวแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้คือผมโดน ถ้าไม่นับโซนิกนะ โดนแค่2พี่น้อง ทัดฟูอ่ะ โดนแค่2ตัวนี้คือหายทั้งตี้เลย แต่ก่อนจะไปก็นี่ก่อน จะรั่วดูไฟ <laughs> ใส่อาวุธมีโซนิกตัวเดียวจะรั่ว สายต่อสู้มีอาชูล่าคาบูโตะตัวเดียว สายอาวุธมีโซนิกตัวเดียวเป็นไง ทีมในฝันของใครหลายคนหรือเปล่า <laughs> น้ำตาจะไหล ผมว่าผมจะเล่นสายแค่คัมภีร์เฉยๆนะ แต่ถ้าดวงไม่ดีแล้วผมก็ต้องยัดเพิ่มนะ เพราะว่า ต้องมีเด็กอะ ไม่งั้น เราเป็นกระสอบทรายในหนึ่งเทิร์นไม่ได้ เขาเรียกว่ากระสอบทรายยังไม่ได้เลย เราเป็นกระดาษแล้วกันนะ <laughs> เอ้ย ไม่คิดว่ามันจะผ่าน ไกลขนาดนี้นะเนี่ย คิดว่าจะมาทำคลิปแป๊บๆ ปลดปล่อยสวัสดิกะ แล้วก็ปิดคลิป อันนี้น่าจะ ถ้า แทงทีเดียวไม่ตายก็น่าจะแพ้นะฮะ โอเค ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะเซิร์ฟเนี่ยก็ไม่ได้รีบอะไร ส่วนสายพลังนี่บอกเลยว่าโจซีนี่ปั้นได้ยาวๆยาวจริงๆถ้าเราไม่มีทัศนะ ตัวอื่นไม่แนะนำให้ปั้นนะ ถ้าได้ฟีนิกซ์มาแล้วถ้าได้ลูกแก้วมาก็วัดปั้นได้ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ไม่แนะนำเลย อย่างทัดหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่มีประโยชน์ ทำอะไรไม่ได้ มันหมดเมตาของเขาแล้วไง หมดเมตาแล้ว โดนแฟดโดดป่าทีก็หายหมดตี้ ตัวต่อไปที่จะเข้ามา return น่าจะเป็นโกเคสึ ตัวนี้อยากได้ฮะผมอยากได้มาก แต่ผมคิดแล้วผมก็ มัน return อะ เอาไว้เป็นรอเอานั่นดีกว่าราชาซีฟู้ดดีกว่า มันบวกโล่ไง บวกสะท้อนด้วย มันน่าจะดีกว่า ถามว่าดีกว่าโกเคสึมันน่าจะดีคนละแบบนะ ถ้าเราปั้นสูสีกับพวก top serv อะผมคิดว่ามันน่าจะ แบบไม่โดนทีเดียวตายอะยังไงมันก็ไม่โดนทีเดียวตายอยู่แล้วไงเพราะถ้าเราปั้นสูสีกันอะ อย่างเด็กอย่างเนี้ยเราได้เด็กมาใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ยังยืนได้สักคืนสอง turn ก็ยังดีไม่ใช่ว่า เห็นหน้าปุ๊บตายปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เห็นหน้าปุ๊บปุ๊บตายปั๊บปั๊บเห็นหน้าปั๊บปั๊บตายปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรวะ ตัวละครผมนะ ตัวละครมีแต่ตัวตึงๆ เดี๋ยวใส่รูบิดน่าจะบวก ช่องละประมาณ คิดว่าน่าจะถึง10,000นะ น่าจะบวกขึ้นมาอีก ในเร็วนี้น่าจะพลัง3 ล้าน เพราะว่าผม อยากจะแบบดองไว้แล้วก็มาอัพ ทุกอาทิตย์ให้เพื่อนๆดู แต่มันก็ทำไม่ได้ไงเราต้องค่อยๆไปทุกๆวัน มีเงินก็ยัดไม่มีก็ดอง แต่ถ้าลงพวกนี้สูงๆมันจะได้เงินค่อนข้างเยอะนะ คือเนี่ย 1,612 ต่อชั่วโมง เยอะหรือเปล่าก็เยอะแหละ4ช่องอะ คลิปก็ไม่น่าจะยาวถึง17นาที18นาทีหรอกน่าจะเร่งความเร็วเอาแต่เราก็พูดไปเรื่อยๆนะแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเรียวๆไป แค่อะไรไม่รู้อยู่คนเดียว มีคนมาขายมาซื้อขายของรับซื้อของเก่าด้วย เป็นไง อากาศค่อนข้างดีนะประหยัดไฟได้เยอะเลย โอเคแพ้แล้วแล้วเราไปอัพกันดูนะ สายต่อสู้อยู่ด่านที่34นะฮะ สายอาวุธอยู่ที่ด่าน30สายพลังคืออยู่ที่28สายเทคนิคอยู่ที่29เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง เงินจะพอหรือเปล่านี่บวก 2,000 นะข้ามขั้นไป บวกอีก 2,000 เงินหมดก่อน <laughs> เงินหมดก่อน เงินหมดก่อนครับผม โอเควันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้ อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะ ดูดิ อ้าวเรายังเหลือของทอง เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรครับ อันนี้คือเป็นชิ้นส่วนของทองทั่วไปนะฮะ 3 2 1ไปครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าอะไรถ้ามาอย่างนี้ผมขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับ ปึ๊บ โจมตีป้องกันเจริญพรและญาติโยม มันอัพดาวไม่ได้อ่ะ มันประเด็นคือมันอัพดาวไม่ได้ไงเพื่อน เพื่อนมาผิดแล้วเนี่ย ผมรอเวล80อยู่นะรอเวล80เพื่อที่จะ อะไรวะลืม เพื่อที่จะเอาตัวไปลงกระป๋องม่วง ใส่ตัวนี้แล้วกัน โจซีผู้น่าสงสาร ตีบวกกัน ดูดิ โอเคพลังอยู่ที่ 2,600,000 แล้วครับ โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อ้าวลืมไปว่าจะไปตี ซาชิทามิครับหัวกิวนี่เป็นไง นะ ลองเชงซะหน่อยนี่เขา แต่ตัวนี้ยังเป็น SSR อยู่เลย เนี่ยเขากำลังจะ เขาได้ลูกแก้วมาแล้วแหละ เขาน่าจะอัพ อ้าวไปสปอยก่อนเขาทำคลิปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคพลังต่างกันอยู่ที่2 ล้านฮะ ไปโดนเขานวดเล่นๆนะฮะ แต่พลังเราอัพขึ้นมาแล้วเราอยากจะรู้ว่าเรายืนได้ขนาดไหน โซนิกเราเปิดก่อนครับ 490,000 ครับสกิดครับสกิดโซนิกแล้วโซนิกก็สวนกลับมา 2,400,000 ครับหายไปเลย ต่อด้วยคลื่นหินทำลายฟ้าครับ 3,700,000 ป่ะ เอ้าไม่ตาย เอ้าไม่ตายไม่ตายแล้วจังหวะนี้เราเปิดก่อน สกิดเหลือเกิน อะไร ก่อนหน้านี้คือแบบผมโดนคัดแล้วก็ฟุใส่ก็คือหายไปเลยไม่ได้สวนเลยรอบนี้ได้สวนครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ